ประเทศไทยอุดมไปด้วยวัดวาอารามมากมาย ล้วนแล้วแต่มีสถาปัตยกรรมและจิตรกรรมที่สุดงดงาม อันถือเป็นกุศโลบายเพื่อดึงดูดผู้คนให้เข้ามาชมความงดงามที่แฝงไว้ด้วยคติธรรม ผมจึงได้รวบรวมวัดสวยๆที่เคยไปสัมผัสมาแล้วจำนวน สิบ แห่งด้วยกัน ไปพบกันเลยครับ กับแนะนำ สิบ วัดสวยเมืองไทย หนึ่ง วัดบ้านเด่น มีชื่อเต็มว่าวัดเด่นสลีศรีเมืองแกน ได้รับการบูรณะจากพระนักพัฒนายุคใหม่นาม ครูบาเทืองนาคศิโล ภายในวัดอุดมไปด้วยสถาปัตยกรรมสุดอลังการมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพระวิหารพระเจ้าทันใจ ที่ภายในประดิษฐานพระพุทธมหาบารมีศรีสักยวงศ์ ในวิหารหลวงประดิษฐานพระประธานปางมารวิชัย รวมถึงรูปเหมือนเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมาย นอกจากนี้ยังประดิษฐานองค์พระนอนที่ใหญ่และงดงามที่สุดของล้านนาอีกด้วย สอง วัดร่องขุ่น วัดชื่อดังระดับโลกฉายานาม White Temple ที่รังสรรค์ผลงานพุทธศิลป์เหนือใครในปฐพีโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ โดดเด่นด้วยอุโบสถสีขาวที่ต้องเก็บภาพกันตลอดทางเดิน ตั้งแต่ด้านหน้า สะพานข้ามยมโลก วนออกด้านหลัง ไปโยนเหรียญในบ่อน้ำอธิษฐานจิต เขียนชื่อลงแผ่นโพเงินเพื่อเป็นสิริมงคล ถ่ายรูปและถ่ายท้องในห้องน้ำทองคำ Golden Toilet สำหรับใครที่ชอบงานศิลป์ เข้าชมผลงานของอาจารย์พร้อมซื้อกลับไปเป็นที่ระลึก สาม วัดร่องเสือเต้น ชมพุทธศิลป์ White Temple กันแล้ว ต้องมาชม Blue Temple กันด้วยนะ วัดสีน้ำเงินแห่งนี้โดดเด่นมาตั้งแต่เสาซุ้มประตูขนาดใหญ่ ด้านหลังวิหารประดิษฐานพระเจดีย์นามว่าพระธาตุแก้วจุฬามณีห้าพระองค์ โดยมีพระพุทธรูปปางประธานพรองค์ใหญ่หันพระพักตร์เข้าหาเจดีย์ ไฮไลท์อยู่ภายในพระวิหาร นั่นก็คือภาพจิตรกรรมฝาผนังสุดวิจิตร คุมโทนสีน้ำเงิน นำสายตาไปยังพระประธานปางมารวิชัยองค์สีขาว ถือเป็นงานพุทธศิลป์สมัยใหม่ที่งดงามยิ่ง สี่ วัดห้วยปลากั้ง อลังการงานพุทธศิลป์สถาปัตยกรรมจีนสุดยิ่งใหญ่ โดยพระอาจารย์พบโชค เริ่มด้วย พบโชคธรรมเจดีย์ที่มีความสูงถึง เก้า ชั้น แต่ละชั้นประดิษฐานองค์พระสำคัญมากมาย ทั้งเจ้าแม่กวนอิมปางต่างๆ รวมถึงสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ยิ่งสูงวิวก็ยิ่งสวย ใครขึ้นถึงชั้นเก้า ถือว่าประสบความสำเร็จมากครับ แต่หากไม่มีแรงเดิน ยังมีเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ที่ขึ้นได้โดยใช้ลิฟต์ ขึ้นไปสูงถึงดวงพระเนตร ส่องลงมาเห็นลานจอดรถพอดี ภายในเป็นปูนปั้นศิลปะจีนที่งดงาม ห้า วัดพิพัฒน์มงคล เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นที่ตั้งของเสาหลักเมืองโบราณที่มีมาตั้งแต่พ.ศ. หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง โดยอาณาบริเวณวัดที่สุดกว้างขวางจึงมีรถบริการนำเที่ยว จุดที่น่าสนใจของวัดมีมากมาย ไปเริ่มกันเลยที่ มหาวิหารหลวงพ่อทองคำ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปทองคำ เป็นทองคำแท้หนัก เก้า กิโลกรัม วิหารพระพุทธ ภายในประดิษฐานหลวงพ่อองค์ดำ พระธาตุประจำปีเกิด สิบสอง จอมนักษัตริย์ พระบรมธาตุเจ้าจอมล้านนา นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปสำคัญอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อทองแสนเงินแสน หลวงพ่อทองทิพย์ และอีกมากมายเลยครับ ดูเต็มๆแบบ Full Review ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หก วัดศรีมงคล คนพื้นที่นิยมเรียกสั้นๆว่า วัดกง ตามชื่อของอดีตพระนักพัฒนานามว่า ครูบากง หรือพระครูมงคลรังสี วิหารหลวง รูปแบบล้านนาร่วมสมัย ภายในประดิษฐานพระประธานอายุกว่าร้อยปี มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง บอกเล่าเรื่องราวเมื่อคราวน้ำท่วม พิพิธภัณฑ์มงคลธรรมรังสี ลักษณะเป็นเรือนไทยล้านนาไม้สักทอง ภายในรวบรวมข้าวของเครื่องใช้เก่าแก่มากมาย มีแม้กระทั่งของเล่นเด็ก ภายในวัดมีพ็อปสวยๆ สไตล์ล้านนาให้ถ่ายรูปมากมาย ทั้งตุงล้านนา โคมล้านนา รวมถึงไผ่ยักษ์น่านด้วย ไฮไลท์คือวิวทิวทัศน์ทุ่งนาผืนกว้าง ที่จะงดงามที่สุดในช่วงฤดูฝน มีร้านกาแฟชื่อ ฮักนาน่าน และมีฉากหลังเป็นเทือกเขาดอยภูคาที่สวยงาม เจ็ด วัดป่าภูก้อน เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนภูเขาในเขตพุทธอุทยานมหารุกขปาริชาติภูก้อน เป็นที่ประดิษฐานของเสาอโศก เครื่องหมายแสดงตำแหน่งที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระปฐมเทศนา มีบันไดทางขึ้นเขาเพื่อไปสักการะพระเจดีย์นามว่า องค์พระปฐมรัตนบุรพาจารย์มหาเจดีย์ ภายในเจดีย์มีรูปเหมือนบุรพาจารย์ รวมถึงเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ไฮไลท์คือการมาชมพระวิหารอันสุดวิจิตรงดงาม ที่ภายในประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์โลกนาถศาสดามหามุนี เป็นพระพุทธรูปปางปรินิพพานทำด้วยหินอ่อนขาวจากประเทศอิตาลี มีความยาว ยี่สิบ เมตร และมีพุทธลักษณะที่อ่อนช้อยงดงามยิ่ง แปด วัดถ้ำผาแด่น เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพาน มองเห็นวิวเมืองสกลนครได้อย่างกว้างขวาง มีการจัดสวนดอกไม้ให้ถ่ายรูปได้อย่างสวยงาม งดงามด้วยหน้าผาหินแกะสลักที่มีลวดลายอันวิจิตร ถ่ายทอดเรื่องราวพุทธประวัติ องค์พระพุทธไสยาสน์ และพระเกจิชื่อดัง มีผ้าตุงสวรรค์หลากสีสัน ให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมเขียนผ้าทำบุญ ขึ้นบันไดสวรรค์ ไปชมพระพุทธบาทสี่รอย งดงามด้วยพระพุทธชัยราชา พระพุทธรูปปางนาคปกที่สุดยิ่งใหญ่ตระการตา เก้า วัดปากแขมหนู เป็น Blue Temple แห่งภาคตะวันออก ด้วยเหตุผลของการสร้างอุโบสถที่ต้องการนำแผ่นเซรามิกมาเคลือบชั้นปูนเพื่อป้องกันความเค็มจากน้ำทะเล โดยได้เลือกใช้ลวดลายสีน้ำเงินกับสีขาว จนกลายเป็นอุโบสถที่มีความงดงาม มีนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาชมกันเป็นจำนวนมาก ตัวอุโบสถแบ่งออกเป็นสองชั้น ชั้นล่างมีพระประธาน เป็นพระพุทธชินราชจำลององค์สีดำ ส่วนชั้นบนจะเป็นพระพุทธชินราชจำลององค์สีทอง ภายในมีภาพวาดจิตรกรรมลงบนแผ่นกระเบื้อง บอกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติ และพระเวสสันดรชาดก สิบ วัดท่าซุง เป็นวัดที่มีพื้นที่กว้างขวางมาก จนต้องมีแผนที่ให้ดู ได้รับการพัฒนาจนมีชื่อเสียงโดย พระราชมหาวีระถาวาโล หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ไฮไลท์คือการมาชมวิหารแก้ว ภายในประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลององค์ใหญ่ และสรีระสังขารของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ โดดเด่นแวววาววิบวับด้วยผนังและเสาทุกต้นที่สร้างด้วยโมเสกแก้ว ถือเป็นจุดยอดนิยมของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีระฆังหมุน หรือระฆังหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์สะเดาะเคราะห์ มณฑปแก้ว ภายในประดิษฐานสมเด็จองค์ปฐมปางนิพพาน ปราสาททองคำ มีความอลังการตระการตา ประณีตงดงามด้วยลวดลายไทยปิดด้วยทองคำเปลว ทราบกันไปแล้วสำหรับแนะนำสิบวัดสวยเมืองไทย เมืองไทยยังมีวัดสวยๆอีกเยอะเลยครับ นี่เป็นเพียงการแนะนำให้ได้รู้จักผ่านประสบการณ์การเดินทางเล็กๆของผมเท่านั้น ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ